แม่นลูกศิษย์ทั้ง เพิ่นซื้อถวาย
โอ้เพิ่นเห็นปู่ขี่รถซาเล้ง
แม่นเห็นปู่ขี่ซาเล้งไปโรงเรียนตากฝนตากหมอกพี่น้องเป็นไข้มันเป็นเลขลับ
โอ้ ยสาธุ มีเลขสูตรบ่คะ โอ้
มันมาตามสูตรนั่นแหละมาตามสูตร
อืม
ครับขอกราบสวัสดีพ่อแม่พี่น้อง FC ทุกท่านนะครับผมขอต้อนรับเข้าสู่ช่องโอปอพารวยนะครับผมครับวันนี้โอปอพารวยก็จะพาพ่อแม่พี่น้องมาตามแนวทางเลขของปู่คำตานะครับเนาะงวดเมื่อกี้ออกมา538นะฮะผม นะฮะ3ตัวโต๊ดนะครับผม FC ของปู่คำตา หรือว่าลูกศิษย์ลูกหาถูกกันเยอะนะครับผมถูกจนถวายรถนะฮะถวายรถเป็นคันเลยนะครับ FC ครับผม ครับใครที่เข้ามาแล้วอย่าลืมนะครับผมฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามกด Subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือนไว้นะครับเพื่อเป็นกำลังใจให้กับทางช่องด้วยนะครับทางช่องก็เสนอไว้เป็นเพียงแค่แนวทางเท่านั้นนะครับเนาะโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะครับผมครับตัวเลขแนวทางของปู่คำตางวดประจำวันที่1กันยาจะเป็นตัวไหนเดี๋ยวเรามารับชมรับฟังกันครับผม ถูกมาตลอดนะครับสำหรับแนวทางปู่คำตานะครับทางช่องก็วันนี้ก็ได้มีโอกาสได้มากราบปู่นะฮะ ครับเดี๋ยวเราก็จะไปสอบถามแนวทางของปู่กันครับผมไป นี่ครับเดินบริเวณวัดปู่นะครับผมสวยงามนะครับร่มรื่นนะครับผม วัดปู่คำตานะฮะ
การค่ะปู่กราบนมัสการค่ะ
สาธุสาธุเจริญพร
การนมัสการปู่ครับ
สาธุเจริญพร
มา
โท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 มารอบนี้มีรถเก๋ง
รถแวน
รถแว่น
รถโอ้ยรถเก๋งยังไง
เห็นแต่ถ่ายเนาะ
อ๋อ อันลูกศิษย์ซื้อถวายบ่ค่ะได้จังใดค่ะปู่
แม่นลูกศิษย์ทั้ง เพิ่นซื้อถวาย
โอ้เพิ่นเห็นปู่ขี่รถซาเล้ง
แม่นเห็นปู่ขี่ซาเล้งไปโรงเรียนตากฝนตากหมอกพี่น้องเป็นไข้จน
โอ้ ยสาธุ
ครับผม
บอกว่าจะ
เป็นไข้
นั่นเนี่ยบอกว่าจะไปโรงเรียนเนาะ
เออ
คือปู่ให้โชคเหรอครับหรือว่ายังไงเขาถูกเยอะเหรอครับปู่
งวดที่แล้วเขาถือเลย เขาซากันเบิดบาท
แม่นให้โชคเพิ่นนั่นล่ะเพิ่นซ่ากันให้โชคเพิ่นนั่นล่ะ
ค่ะ
ตัวไหนครับปู่
ได้เขาโชคเพิ่น
ทราบไปหอในบ้าน
ได้ตดได้ตด
538
แม่นได้ตดเด้อนั่นล่ะ
538เข้าเจ้าได้จนได้ซื้อรถถวาย
อืม อืม
สา สาธุค่ะปู่
ตะกี้ซาเล้งไปตายไฟแดง
อืม
โอ้
แล้วเนี่ยบ่มีตาย
ปู่เพิ่นขี่ซาเล้งไปหยังก่อค่ะแต่กี้
เปรียวเหล็ก
ชี้แปวเหล็กแก่เหล็กมาเฮ็ดโรงครัวเฮาตัว
โอ
แม่เพิ่นกำลังสั่ง
แก่มาเฮ็ดโรงครัวกำ
้
เพิ่น
ลังสร้างโรงครัว
กำลังสั่งโรงครัวพี่น้อง
เอารถ สามล้อพ่วงนี่นะ
แม่
แม่น
มอเตอร์ไซค์พ่วงข้างนี่ล่ะ
แม่นแม่น
สั่งโรงครัวกำลังเขาก็เป็นเหล็กสร้างขึ้นมา
บาดนี้ ก็ขี่ไปเรียนฮอดหนองคายพุ่น
แม่นแม่นแม่นเฮาบ่มีเด้เฮาบ่มีเด้มันถูกตากหมอกตากฝนไปแล้วเนาะมันบ่มี
โอ้
ครับ
บาดนี้พอถือสามตัวเท่านั้นละได้ถวายรถเลยบาดนี้
อืม อืม
เขารถมาถวายแล้ว
ป้าดบารมีปูคักเนาะค่ะเนาะ
ครับผม
สา
โอปอบ่ต้องไปน้ำหลาก
อืม
ธุ
แล้ว
อืม
ค่ะ งวดนี้เป็นจังไดค่ะปู่
ก็
มีเลข
เอาความฝันกันเนาะเลยความฝัน
ครับ
ค่ะ
ครับผม
หลวงปู่เอา ปู่ใหญ่แบบปู่ศรีโทยาศรีปทุมมา
ครับ
ค่ะ
เพิ่นให้ปู่ถวายหมากเพิ่นอัน หมากสามถาดแล้วก็ดอกไม้สามกำ นั่นแหละ
เพิ่นเข้าฝันบ่ค่ะปู่
เพิ่
สามถาดดอกไม้สามกำ
นมาบอกปู่ ดอกไม้สามถาดก็ดอกไม้สามกำเทียน6ดอกแล้วก็ธูป10ดอกเพิ่นให้ปู่ขึ้นไปเฮ็ดให้เพิ่น
ค่ะ
อืม
บัดนี้บ่อยแต่ปู่เฮ็ดแล้วปู่ไปสวดมนต์ให้เพิ่นแล้วภาวนาเดินจงกรมสมาธิแล้ว ลงมาฝันยามมื้อเช้าเห็นกษัตริย์ผู้ชายกับผู้หญิงแต่งชุดกษัตริย์เนาะ
อืม
เป็นกษัตริย์ชุดผู้ชายผู้หญิงผู้ชายกับผู้หญิงมาบอกปู่
ค่ะ ค่ะ
ครับ
อวยพรดีใจนำ
ครับ
เลยได้กฐินพร้อม3กอง
อืม
สามเจ้าภาพ เดี๋ยวนี้วันเกิน
สิเป็น ความฝัน
เดี๋ยว นี้มันบ่ครับ
วันที่22ที่ทอดกฐิน
อ๋อกฐินนี่คือไม่ได้ฝันใช่ไหมครับปู่
บ่ได้ฝันเป็นของจริง
โอ้โอ้กฐโอ้
คือปู่นิมิตให้ปู่ไปถวายเพิ่นแล้วนะ
หลังจากที่ปู่ไปถวายของเพิ่นแล้ว
ยี่
แม่นสวดมนต์ให้เพิ่นแล้ว
โอ
สวดมนต์แล้วเพิ่นก็เลยเปิดทั้งกฐินเปิดทั้งโชคให้เลย
้
โอ
แม่น้
เลยมีผู้เขามาทำบุญ
ได้รถพร้อมเลย
นั่นล่ะ
เอาสิบ่30บ่สาม
โอ้
ให้
ถาด
ลูกหลานพิจารณาเอาเด้อพิจารณา
มาพิจารณา
จานแหลว่าจังไดสามถาดไหมถาดกับกลมๆ
เอา
บ่มันไปหลายได้หลายอย่างเลยเพราะว่า
มันไปหลาย
บ่
ทั้งธูปทั้งเทียนทั้งอหย่างเพิ่นน่ะนะ
เพิ่นสั่ง
อืม
เฮาต้อง
ปูงสั่น
เฮาต้องฟังเพิ่นนิมิตเท่ากับว่าเพิ่นนิมิต
ครับ
เพิ่นสั่ง
อืม
ไปจังได๋
เป็นรูปกษัตริย์เฮานี่ล่ะ
ครับ
ครับ
ค่ะ
กษัตริย์เพิ่นสั่งความกษัตริย์เทิงๆพุ่นล่ะ
ครับ
วังเทิงเนาะเพิ่นสั่งมา
ครับ
ค่ะ
อืม
ถวายหมากถวายธูปถวายเทียน
ครับ
อืมอันนี้เป็นความฝันปู
นั่นล่ะ
เป็นนิมิตฝันนะครับผม
แล้วหลวงปู่ไปเฮ็ดก็ได้สำเร็จอีหลีเพิ่นก็เลยถวายกฐินให้เป็น สามเจ้าภาพเลยนี่กฐินสามัคคี
โอ้โธ่เนี่ยกันเข้าเลยพี่น้อง
โอ้สาธุครับปู่
อ๋อ
เป็นกฐินสามัคคีจะทอดในวันเสาร์ที่22 ตุลาคม
อืม
ตุลา
วันที่22 ตุลาคมวันเสาร์เด้อทอดกฐิน
ตุลา
ครับผม
ที่วัดป่านุ่นจำปา
วัดไหนครับ
วัดป่านุ่นจำปา
วัดป่านนท์จำปาผู้ใดอยู่ใกล้เคียงเนาะ
ตำบลสุมเสา บ้านหนองย่างอำเภอเพ็ญเฮานี่ล่ะลูกเด้อ
ครับปู่
เดือนตุลา
วันเสาร์ที่22
เดือนตุลาเนาะ
ครับ
เดือนตุลา
เดือนหน้า
ตุลานะครับ
เดือนนี้
เดือนหื้อ
เดือนเดือนนี้เนาะยังกันฮอดยังกันฮอดค่ะ
เดือนหน้าเดือนนี้เดือนหน้ามือนี่ก็กันยาแล้วเนาะ
กันยา
กันเดือนหน้าครับ
ประมาณเดือนกว่าๆเนาะ
ครับ
ครับ
ค่ะ
เดือนกว่าๆลูกหลานเตรียมตัวไว้
แล้ว ทีนี้นิมิต ถ้าเป็นปู่ตีปู่จะตีเป็นตัวไหนครับผม
ปู่ถ้าเป็นกษัตริย์ผู้ใหญ่เนาะ
ครับผม
คุยเป็นพระราชากับพระราชินีกี่ตี 8998ถ้าเป็นคนธรรมดานี่ปู่ที่ตี
อื ม โอ
โอ้
4554 ก็
อืม
้แมนความปูค่ะ
แค่นี้ละ มันบ่ต้องไปตีหลาย
ครับ
โคโลรู้พี่น้อง
มันไปยาว
อันนี้เป็นเลขนิมิตปู่
เด็กนิมิตของปู่ซื่อๆ
ครับ แล้วก็ทีนี้ อีกชุดหนึ่งเป็นเลขลับเหรอครับผมหรือว่าเลขสูตรหรือว่ายังไงครับผม
มันเป็นเลขลับ
มีเลขสูตรบ่ค่ะ โอ้
มันมาตามสูตรนั่นแหละ มา
โอ้
อืม
ตามสูตร เป็น
ลูกศิษย์ส่งให้บ่ค่ะ
ลับปู่เองหรือว่า
รับของหลวงปู่นี่แหละ
โอ
โอ้เลขลับของหลวงปู่
้ ของหลวงปู่
รับเครื่องงวด583มาหั่นน่ะล่ะ
นั่นล่ะนั่นล่ะ
โอ
โอ้โหบางหันบ่ได้มาเนาะ
้
แม่
แม่น
ครับ
มาอยู่อันจังหวะปู่ไปเรียนแน่
ปู่ไปเรียนครับเลยไม่
มาตรงวันเสาร์
โอ้หลวงปู่ไป
เจอกัน
อาทิตย์ค่ะ
เรียนเนาะ
ครับ
บ่ได้พ้อกัน
ช่วงนี้ปู่เพิ่นไปโรงเรียนพี่น้อง
ปู่ให้ถามเนี่ยค่ะปู่อัน เพิ่นซื้อรถถวาย FC ก็อยากทราบทะเบียนรถอะค่ะ
โอ้ทะเบียนรถบ่
ค่ะ
98
อืม
89บ่
สองตัวนี่บ่ค่ะ
แม่นมีที่นี่ล่ะ
ยังก็มีนะครับ
ทะเบียนรถตรง
<laughs> 89
ทะเบียนงาม
กัน
ตรงกันเลยตรงกับความ
อีหลีเนี่ย
โอ้
นั่นล่ะนั่นล่ะ
ฝันเลย
ย อนุโมทนานำเด้อผู้ถวายรถเนาะ
ครับ
แม่นครับสาธุบุญนะครับพี่น้อง
ให้ถืออีกเด้องวดนี้เนาะ
เพราะว่าเพิ่
สาธุ
นกำลังสร้
ค่ะ
แม่นแม่น
างศาลากำลังสร้างโรงฉันโรงครัวไปใส่พี่น้อง
ลงครัวเฮาไว้ลูกหลานเพิ่งมีน้ำเขานี่ละครั้งแรกหลวง้ปู่น่ะเพิ่งมีครั้งแรกหลวงครัวน่ะ
โอ อัน เป็นจังไดค่ะโรงครัว
โอ้กำลังก็ไปเรื่อยๆโยมก็งบก็บ่ใครมีหมดแล้ว
โอ้ไปที่ละตอน
<laughs> ได้งบ ได้ทีละตอนได้ทีละอย่าง
ครับ
ปูเทพื้นเหรอวะค่ะ
เทพื้นแล้วมุงหลังคาแล้ว ก็ได้ส่วนหนึ่งมันหมดงบก่อนลูกหลานเอ้ยหมด
อ
ครับ
งบก่อนื
ม
ค่อยๆไปก่อน
ค่อยไปนะปูเนาะ
ค่อยๆเฮ็ดไปก่อน
ค่ะ
เฮ็ดที่หน่อยเอา
จังหวะเพิ่นปล่อยตัวเลขแนวทางออกมาพี่น้องมีโชคนำกัน
ค่ะเป็นนิมิตปู
นั่นแหละ
ครับ
ค่ะ
ตัวเลขของปูมีตัวใดแน่เฮา
เลข ทีนี้เลขสูตรเลขลับปู่มีตัวไหนบ้างครับผม
มี967กับ422บ่
ตัวใดก็ค่ะ
967
967
422
422
อืม
อันนี้คือบนใช่ไหมครับปู่
บน
ล่างมีไหมครับปู่
ล่างก็สิมี46กับ15กับ47กับ25แค่นั้นล่ะ
เพิ่มบ่หลายเลยเนาะค่ะ
นั่นล่ะให้พิจารณาเอา
อันนี้เป็นเลขลับของปู่นะครับเนาะ
เลขลับของหลวงปู่นี่ล่ะ
ครับ เลขปู่ก็จะมีเลขลับกับเลขนิมิตฝัน
แม่นแม่น
มีสองอย่าง
มีสองอย่าง
ครับ แล้วแต่ดุลพินิจของ FC นะครับเนาะ
อ่ะ
อืม
ว่า
เด้อ
จะชอบชุดไหน
FC พิจารณาสอบตัวใดเบิ่งเอา
ครับ
นี่ล่ะพิจารณาเอาโลด
เอ้า
ว่างก็ได้ค่ะปูมันบ่เห็น
ปู่ครับ งวดที่ออก538นี่เป็นเลขนิมิตหรือว่าเลขลับครับผม
เป็นเลขลับ
ที่ออก3ตัวโต๊ดนั่นใช่ไหมครับ
แม่นแม่นเป็นเลขลับเป็นเลขลับ
เลขลับ
โอ้ส่วนมากเลขลับนี่เข้าบ่อยใช่ไหมครับปู่
เป็นเลขลับ แม่นเขา
รับมาเทีเดียวได้ฮอดรถ
นั่นล่ะมัน
อ่า
ไอ้กลับหัวนั่นไม่เด้อ
กลับตัวไหนครับปู่
ครับปู
นี่แหละหกกับเก้ามันตัวเดียวกัน
โอ
กลับเอาเด้อ
้อาจจะเป็น
บางเที่ย
997อย่างนี้ก็ได้ใช่ไหมครับปู่
แม่นแม่นกลับหัวเอาเนี่ย
หรือเป็น 49อย่างนี้เหรอครับ โอ
เฮากลับหัวเอาเนี่ยเด้อ
้ ครับ
กูว่าเฮากลับหัวเนี่ย
กลับหัวแม่น้ำพี่น้อง
เอากลับหัวเอานะครับเนาะ
กลับหัวนำ
ถ้าเรากลับมันก็จะหลายตัวนะครับผม
แม่นแต่ทีมงานเฮ็ดให้มันสิหลายตัว
เอาตรงๆรถลูกหลาน
เอาตรงๆเลย
ตรงๆรถเนาะ
เนาะ
ได้สร้างรถจะไปหลายตัวหลาย
ครับ
ผู้มั่นใจหลายพี่น้อง
แม่น
เพราะว่าแต่เพิ่นไปถวายหมากกับผู้มานี่ โอ้ ได้บ่สุอย่างเลยเด้อพี่น้อง
ครับผมเอาเลขชุดนี้ปู่เน้นตัวไหนครับผม
ปู่อยากเน้น967กับ15
967 กับ 15 เดี๋ยวว่องให้ครับพี่น้อง
เอาวงกลมแน่อาจารย์แหละ
วงกลมให้เพิ่นเด้อเน้น
เจ้าจะสอดกับพี่เนี่ย
นั่นล่ะ ปู่จักเน้น
โคโลอยู่พี่น้อง นี่แหละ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 
วงให้เพิ่นนำเนี่ย
เจ้าจะสอดเข้าไปเห็นยัง
วงให้เพิ่นนำเนี่ย
เจ้าจะสอดเข้าไปเห็น
พอแล้ววงให้เพิ่นนำไม่ดีเด้อ
ครับ
เออผมมีเรียกว่าดึงกระดาษมาก็ได้อาจารย์แหละ
เขาดึงกระดาษไปวงงามแน่
เดี๋ยวได้พี่น้องเด้อ
ค่ะนี่ก็ตัวเลขและแนวทางนะคะกับพิจารณาเป็นแนวทางเด้อค่ะทางช่องก็เสนอไว้เป็นสื่อกลางเท่านั้นโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม ถ้าชอบก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามกด Subscribe ทางช่องน้ำเด้อค่ะ ค่ะสำหรับคลิปนี้ก็ให้โชคให้หมานให้ร่ำให้รวยกันทุกท่านโชคดีมีชัยเด้อค่ะ มืออื่นก็เป็นมือโชคมือหมานพิจารณาเป็นแนวทางการลงทุนมีความเสี่ยงเด้อค่ะค่ะถ้าชอบก็จังตามบ่มากกับพานค่ะ